อยากสิด่าให้ด่าไปด่าไปค่อยบ่ได้สนใจแล้วแต่ไผสิด่า อยากสิจมอยากสิหายอยากสิด่า ค่อยบ่ไปหัวซา แล้วแต่เจ้าสิจม สินอนตากพัดลมฟังเพลงกอดใจให้ลา ค่อยบ่งึดดอกสำเจ้าสิมาด่า ข่อยฮอดบ่หัวซา ก็ยังว่าข่อยบ่งึด <laughs> อ้าวสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แถวบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าที่เป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือว่าที่เป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะอืมไทบ้านท่ายมก็ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเสียสละ เออเขามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ให้ไทบ้านท่ายมพี่น้องเนาะอืม ไทบ้านท่ายมก็ขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณจากใจพี่น้องเด้ออืม พี่น้องมื้อนี้มีเรื่องสิมาถามพี่น้อง อืม เสียว่าพี่น้องทุกคนก็ที่ก็ที่เคยทุกคนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเคยปลูกต้นไม้บ่พี่น้อง เนาะเคยเนาะใหญ่ปานนี้มันบ่ <laughs> อืมเฮ้ยถามบ้าๆเนาะไทบ้านท่ายมก็ได้สิว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลูกต้นไม้บ่ว่าจะปลูกต้นดอกไม้หรือว่าจะปลูกต้นไม้ใหญ่ก็ตามแต่เนาะพี่น้องเนาะเสียว่าพี่น้องทุกคนต้องเคยปลูกแม่นบ่พี่น้อง เออ ในเมื่อเขาปลูกขึ้นมาแล้วเขาต้องรักษาแม่นบ่พี่น้อง เออดูแลใส่ปุ๋ยเออไล่แมลงพุ่นละไล่ปวกไล่หยังบ่ให้มาจ่อมามามากัดแม่นบ่พี่น้องเออ เสียว่าทุกคนต้อง ต้องเคยเนาะพี่น้องเนาะเคยปลูกอย่างน้อยๆก็เคยปลูกต้นดอกไม้ละแม่นบ่พี่น้องอืมเวลาเขาปลูกแล้วเขาต้องเขาก็ฮักเขาก็แพงเขาก็ดูแลแม่นบ่รักษาเออ มื้อนี้ผมเลยสิมาเว้าเรื่องต้นไม้ต้นหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิใหญ่พี่น้องต้นไม้ต้นนั้นน่ะกำลังใหญ่อืม ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาพอสมควรแล้วล่ะพี่น้องซึ่งก็ผ่าน ผ่านฮ้อนผ่านฝนเออผ่านหนาว แล้วก็ผ่านมรสุมมาก็พอสมควรพี่น้องต้นไม้ต้นนั้นกำลังใหญ่พี่น้อง พร้อมกำลังสิแตกงาแล้วพี่น้องแตกออกไปงาหนึ่งสองงาแล้วพี่น้องเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ มันกำลังสิแตกงาออกแล้วพี่น้องอืม ต้นไม้ต้นนั้นชื่อว่าต้น พลังบวกพี่น้องต้นพลังบวกเออต้นไม้ต้นนั้นชื่อว่าต้นพลังบวกพี่น้อง ตอนนี้กำลังใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่กำลังกำลังสวยงามเลยล่ะพี่น้อง นะ กำลังแตกงาพี่น้องกำลังแตกงาไปงาหนึ่งของงาแล้วพี่น้องเออพร้อมที่จะให้ลมให้เงาแล้วพี่น้อง นะ พร้อมที่จะให้บรรดานกหรือว่าค้างคาวมาอาศัยได้แล้วพี่น้อง อืม แล้วพร้อมที่สิมีกิ่งก้านสาขาพร้อมที่สิออกหมากออกหน่วยเออให้เขาได้ ให้พลังบวกในทีมงานนะได้เก็บมาเก็บผลแล้วพี่น้องนะ เออเพราะว่างาแตกออกแล้วพี่น้องงากำลังแตกออกนะต้นพลังบวกพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้ต้นชื่อว่าต้นพลังบวกเด้อพี่น้องเด้ออืมกำลังใหญ่กำลังแตกสาขาออกพี่น้องอืม บ่ว่าสิแตกง่าซ้ายง่าขวา หรือว่าสิแตกออกไปอีกง่าหนึ่งหรือสองง่าเพิ่มกันอีก แต่ว่าก็ล้วนแล้วแต่ว่าเกิดจากไม้ต้นต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แยกบ่ได้แยกออกจากต้นเด้อพี่น้องนะแค่งาแตกออกไปเสืออืม แค่งามันแตกออกไปเสือพี่น้องเออ พร้อมที่สิขยายสาขาพี่น้องนะอืม พี่น้องบ่ดีใจบ่เนาะเออพี่น้องอย่าไปสับสนเด้อ ให้พี่น้องดีใจได้โลดแม่นบ่ล่ะเออต้นไม้ที่เขาปลูกมาน่ะพุ่มผักมาน่ะมันใหญ่อืม มันใหญ่มันพร้อมที่สิให้มาให้ผลให้ร่มให้เงาได้นะพี่น้องเออให้เขาได้ส้นได้พร้อมเงาได้นะ โอ้ยมีแต่เขาจะดีใจแล้วแม่นบ่พี่น้องว่าเนาะเอออืม ลำต้นของลำต้นพี่น้องครับที่เปรียบเทียบได้พี่น้องเด้อ ลำต้นของต้นไม้ต้นพลังบวกต้นนี้นะ นั่นก็คือช่อง YouTube ทุกๆช่องนั่นแหละพี่น้อง นั่นคือลำต้น นะ นั่นคือลำต้นพี่น้องพร้อมที่ที่แตกกิ่งก้านสาขา อืม แต่ว่า ต้นไม้ต้นนี้นะสิใหญ่บ่ได้พี่น้องแล้วก็สิแตกกิ่งก้านสาขาบ่ได้เลย ถ้าบ่มีหากแก้วแล้วก็หากฝอยพี่น้องแม่นบ่ เออถ้าขาดหากแก้วหากฝอยไปนี่จบพี่น้อง นะ คือเปรียบไปเห็นภาพได้ล่ะพี่น้องเนาะเออพี่น้องก็ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งมือทั้งมวลนี่ล่ะพี่น้องนะในกลุ่มพลังบวกของเฮาเนี่ยอืม คือหากแก้วแล้วก็หากฝอยพี่น้องคือหากแก้วแล้วก็หากฝอยพี่น้อง นะ เออถ้าบ่มีหากแก้วบ่มีหากฝอย ต้นไม้ต้นนั่นล่ะพี่น้อง มีแต่สิตายลงพี่น้องไปบ่รอดนะเออไปบ่รอดไปบ่รอดพี่น้องไปบ่รอดนะอืม เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้คือว่ามันมันคงแล้วล่ะพี่น้องสิมันคงแล้วหากแก้วก็ใหญ่แล้วหากฝอยก็หลายแล้วพี่น้องนะ อืมพวกเฮาแห่งสิดีใจแม่นบ่ล่ะเออ พร้อมกันมาดูแลพี่น้องหากฝอยหากแก้วบ่เฮานะอืม ก็คือพลัง เอฟ ซี พลังบวกทุกคนนั่นล่ะพี่น้องนะเออ บ่ว่าสิไปงาซ้ายบ่ว่าสิไปงาขวาเฮาก็พร้อมที่สิให้การสนับสนุนกันนะพี่น้องเด้อเออ แกมันแตกงาออกไปเซื่อๆพี่น้องพี่น้องก็จะเฝ้าไปตกใจ <laughs> จะเฝ้าไปสับสนเออ แต่ว่าบางเทื่อบางที่ต้นไม้ใหญ่มันก็มีธรรมดาบางเทื่อมันก็งามันอาจสิหะกันเสียดสีกันลมพัดมามันก็มีนี่แน่เออแต่มันก็บ่เป็นหยังพี่น้อง <laughs> เออ นะก็คิดว่าพี่น้องก็จะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นหยังก็ยัง มีเลี้ยงข้าวออกมาจังสันจังสี่พี่น้องมันบ่เป็นนั่นพี่น้องมันก็มีเลี้ยงเสียดท่านแหนมก็เลี้ยงปกตินะหมู่นั่นนะ ส่วนของเฮาพลังบวกก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเด้อเออเชียร์กันคือเก่าพี่น้องน้องคำลากอดใจให้ลาแน่กัน ออกมาเมื่อใดกับมือนั่นล่ะพี่น้องนะ <laughs> แต่ว่าในความคิดผมพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นไปได้ผมก็ แต่ว่าก็โอ้ยก็แล้วก็แล้วแต่ทีมงานเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะเออเขาบ่อยากต่อความเห็นเขาก็มีทะเลาะเชียร์เนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นสะดวกตอนไหนเพิ่นก็สิจัดตอนนั้นละอืม เพราะว่าเพิ่นมีทีมผู้ดูแลแล้วบ้านฮักเป็ดน้อยเด้อพี่น้องเด้อขันของใจนี่ก็ ทักเข้าไปถามมันเบิ่งสิดูรายละเอียดเนาะ <laughs> อืมพวกเขาก็เป็นกองเชียร์พี่น้องเขาก็เป็นแค่กองเชียร์นะรอแตะมือใดเพ่งสิออกมาอืม บ่ได้หยังมากมายพี่น้องเนาะเออเฮามาซอยกันปลูก มาเป็นปุ๋ยพี่น้องมาเป็นปุ๋ยมาเป็น หากแก้วหากฝอยให้ต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่ขึ้นพี่น้องเออให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ อืม อย่าให้เชี่ยบักตำแย่มาพันพี่น้อง <laughs> มันคาย <laughs> โอ้ยเชี่ยบักตำแย่น่ะสำคัญนะพี่น้องเชี่ยบักตำแย่น่ะนะอืม พยายามสิขึ้นทุกมือละเชี่ยบักตำแย่น่ะมีอยู่สองสามเชี่ยเออมันจะขึ้นมาพันเชี่ยมันที่ต้นมันมาพันต้นน่ะเนี่ยเฮาเนี่ยอืม ลกมันออกพี่น้องลกมันออก <laughs> เออขั้นก็จะตายเนี่ยผู้ใดจะเข้าใกล้นะพี่น้องเนาะเอ้ย <laughs> อืม เอา จังสั้นล่ะพี่น้องเนาะอืม อันเมื่อใดเพ่งออกมาก็มาปั้นใส่กันเนาะพี่น้องอืม ส่วนว่าเพิ่นสิมีโปรเจกต์อิหยังใหม่ๆออกมาหมู่เฮาก็ยังติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องนะ เสียว่ามีแท้ๆพี่น้องเสียว่ามีนี่นี่เนาะมีแท้ๆพี่น้องเนาะ โปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่นออกมาต้องมีแท้พี่น้องเพิ่นบ่อยู่ซ้ำนี้หรอกนะ เพราะว่ามันเริ่มแตกสาขาแล้วเด้พี่น้องต้นไม้มันเริ่มแตกกิ่งแตกก้านออกไปแล้วนะ พร้อมที่ได้รับผลแล้วพี่น้องพร้อมที่มีหมากมีผลแล้วเออ มันดีเด้พี่น้องเนาะ มันดีผมว่ามันดีดีมากๆเลยนะอืมดีมากๆเลย นะเออ เพราะว่ามันเป็น กลุ่มที่สร้างสรรค์แบบนี้ผมว่ามันหายากอยู่หรอกพี่น้องอีเดะกลุ่มสร้างสรรค์แบบนี้นะ กลุ่มสร้างสรรค์แบบนี้ผมว่าหายากอยู่พี่น้องอืม ส่วนหลายเปิดเข้าไปมิแต่หาหายคนนะ <laughs> เออเนี่ยจังซั่นอุ้ยบ่สร้างสรรค์พี่น้องบ่สร้างสรรค์เบิ่งแล้วบ่ได้ประโยชน์นะ เอาแม่ผู้ใดว่าได้ประโยชน์ เอาผมท้าเบิ่งแล้วบ่ได้ประโยชน์ <laughs> ไปเบิ่งคนด่ากันกลับมาแล้วมันเจ้าสิมาด่ากันกับไทเฮียนบ่ <laughs> ว่ามันก็สร้างปัญหาตัวต้นเนาะพี่น้องนั่นบ่อืม เบิ่งไอ้ กลุ่มเบิ่นเฮ็ดที่ให้กำลังใจคนเออกลุ่มเบิ่นเฮ็ดให้กำลังใจกันพุ่นแหม่มันจังแม่นตัวแม่นบ่พี่น้องเออ แบบนั้นโว้ยผมบ่ให้ค่าอีหลีพี่น้องอีหลีเป็นผมเปิดไปพ่อผมเบิ่งเบิ่งอยู่ประมาณอย่างไรประมาณสองนาที อย่างไรเลยพี่น้อง <laughs> ผมก็ปัดป้านเลยมันบ่ได้ประโยชน์ เฮ้ยแต่หาเบิ่งคนด่ากันจังได๋โดดนี่ <laughs> เอ้แม่นบ่อืมตอนที่เฮียนด่ากันอยู่กับปวดหัวอยู่คนเฮาแม่นบ่ล่ะเออ เขานี่จะสร้างความสามัคคีสร้างความสมานฉันท์เออ องค์กรมันจะใหญ่ๆขึ้นคนจะได้ฮักกันอืม วงการร้องวงการล่ำเนี่ยมันบ่เป็นวงการ <laughs> มันบ่เป็นสนามรบได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอออันนี้ละมันหนาขึ้นนะแต่ละเมื่อ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวขึ้นเบ้ย <laughs> อืมหาเรื่องมาเว้าแต่ละมื้อนะเออบางคน แนวดีๆบ่หาดอกอืมแนวดีบ่หาหาแล้วบ่เป็นน้ำมัว <laughs> อ้าผู้ละจกหาแนวจักเรื่องใด จักแม่นบ่แม่นเดาขึ้นบัดนี้เดาขึ้นพ่อเขานำท่านหลีกไปอีกได้บัดนี้ เดาเรื่องไม่ขึ้นนะ <laughs> โอ้ยคนจังได๋มาหัวคิดบ่สร้างสรรค์แท้หือ เฮ้ยหัวคิดบ่สร้างสรรค์หัวคิดบ่สร้างสรรค์เนาะอืม เฮ้ยลูกหลานเขาสิกล้าเขามาเบิ่งอยู่บ่คลิปมา <laughs> เอ้ย แล้วมันเฮ็ดแล้วเราลบทิ่มรถ เฮ้ยแท่นที่เสียจารึกไว้เออเกิดเจ้าของล้มหายตายจากลูกหลานเขาก็จะได้มาเบิ่งตัวคลิปนะ เออมันอยู่กับโลกโซเชียลมันอยู่ไปอีกโดนนะเออ ลูกหลานก็ได้เปิดเขาฟังไว้เดี๋ยวพ่อใหญ่กูไหมเออมาฟังมาฟังเพราะเบ้าดีดีตัวจะเบ้าแม่นบ่ล่ะ อันนี้ลูกหลานมาไปกล้าเอิ้นกูมูมาเบิ่งแล้วเปิดขึ้นมาหาให้คนเนาะ <laughs> ลูกหลานมันก็จะอายตัวแม่นบ่ขนาดอืมมันจะไปกล้าเอิ้นหมู่มาเบิ่งจังได เปิดเข้ามาน่ะ เมื่อใดก็เปิดเข้าไปเมื่อใดก็มีแต่พ่อใหญ่หาให้คนน่ะมันสิไหวบ่ <laughs> เอ้ยลูกหลานมันก็บ่กล้าแล้วไปเนาะอืม เป็นบรรทัดฐานให้เด็กน้อยแน่เอออย่าเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเฒ่าไปฮะ <laughs> เออ เฒ่าแล้วก็มันมีประโยชน์จังน้อยได้ไหมน่ะ คันบ่มีความรู้ไปเบิ่งเด้อช่องนั้นเด้อผมแนะนำช่องหนึงเด้อคัน คิดยังบ่ออกบ่ว่าเป็นน่ะเด้อไปเบิ่งช่องป๋า ป๋าที่ใครที่มัน Channel เด้อ เออผมแนะนำเลยอุ้ยเราเว้าม่วนเราดี อีหลีอีหลีพี่น้องผมนี่เป็น เอฟ ซี ตัวยงเราเลยป๋าเราเว้าเลย เราที่สอดแทรกความรู้แล้วก็ สอนไปในตัวเรานั่นละแล้วก็ได้รับความบันเทิงความ <laughs> ไปฟังเด้อพี่น้องไปฟังเบิ่งเด้อไปฟังเบิ่งพี่น้องซ่อง ป๋าที่ใครที่มัน Channel พี่น้องเว้าดีพี่น้องเว้าดี นะ บางมือเนี่ยผมเปิดถึงไว้ผมบางมือก็เบิ้งเบิ้งเบิ้งหลับนี่จากเล่าขึ้นมากันเห็นเล่าจมอยู่ผู้เดียวก็มี <laughs> เอ้ยแต่ว่าผมเบิ้งทุกมือพี่น้อง ผมว่าเบิ้งแล้วมันให้ให้ความรู้พี่น้อง ให้ความรู้พี่น้องมีสาระมีสาระให้ความรู้พี่น้อง นะถ้าเขาฟังเบิ้งดีๆนี่ เพิ่นสิสอดแทรกเอาไว้ในหันละเออเพิ่นสิสอนอยู่ในหันละในคลิปเพิ่นเบ้าไปนั่นละตอนเพิ่นไล่เลยพี่น้องนะ จังซี่แหมมันยังมีประโยชน์ตัวเนาะแม่นบ่พี่น้องอืมก็จังที่พ่อแนะนำได้แม่นบ่ บ่อายได้เนี่ยผมบ่อายปากได้ที่ผมแนะนำไปเนี่ยเกิดพี่น้องเขาเบิ่งแล้ว โอ้มันแม่นอีหลีตัวเนาะแถวบ้านท่ายมเพิ่นเว้าดีอีหลีแม่นบ่ล่ะเออ อันแนะนำไปคนเบิ่งคนด่ากันผมสิกล้าแนะนำอยู่บ่แม่นบ่ <laughs> วายก็บ่กล้านะเพิ่นหาเนาะเขาสิด่าขึ้นเนาะแม่นบ่ มันแนะนำอีหยังไปกูเบิ่งดอกเว้ยบักคันนี้ปฏิว่าแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ยอันดีเฮาก็กล้าส่งแม่นบ่พี่น้อง อันบ่ดีว่าเฮาบ่กล้าส่งต่อแล้วเนาะอืมผลสุดท้ายมันสิกลับมาหาเฮาคือเก่าถ้าเฮาส่งแนวจะไล่ไปหมู่น่ะแม่นบ่พี่น้องว่าเนาะเออ เอา <laughs> ก็เทียว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็ ก็พ่อสิหูอยู่เนาะพี่น้องเนาะอีหยังเป็นหยังก็ได้เนาะเออเว้าไปหลายบัดนี้ว่าเฮ้ยมึงอย่ามาสอนต่อบัดนี้ว่า <laughs> บ่แม่นสอนนะพี่น้องเด้ออันนี้ผมต้องขอโทษผมบ่ได้สอนผมเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะคือการเฮา เฮามาเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งกันและกันพี่น้องเนาะอืมเพราะว่าจังไดเฮากับ ทีมงานพลังบวกพี่น้องเนาะ มองโลกในแง่ดีพี่น้องเนาะ มันบ่พอร้อยยี่สิบปีดอกเดี๋ยวก็บับหมา <laughs> บ่ว่าไปพี่น้องเนาะเอ้า <laughs> เว้ามากกับพ่อสมควรแล้วพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ <laughs> คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดพี่น้องก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ เอาสุดท้ายก็ฝากไว้น้ำแน่พี่น้องเด้อฝากไปกดติดตามให้น้ำแน่พี่น้อง เออฝากกดไลค์กดแชร์ซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมเด้อพี่น้องเด้อ มักแนวใดถนัดแนวใดพี่น้องโผล่องพี่น้องโผล่อง <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าสะเจ็บอย่าสะจนพี่น้องเนาะเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับเอาจังไงพ่อกันไหมพี่น้องจังไงพ่อกันไหม